สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ ก่อนอื่นคิตตี้จัง Channel ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ เมื่อวานได้ทำคลิปไปแล้วสำหรับการจัดเตรียมพิธีการขอขมาง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีใบตองนะคะ ก็ตัวอย่างก็แบบนี้เลยนะคะ ธูป10 ดอก เทียนเล็ก10 แท่ง สีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ตามที่มี แล้วก็ดอกไม้นะคะ ดอกพุด ดอกมะลิ ดอกอะไรได้หมดนะคะ เป็น10 ดอก วันนี้ก็จะมาทำคลิปบอกมี FC ท่านหนึ่งได้ถามมานะคะว่า ถ้าเราไม่มีศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ แต่เราอยากทำพิธีขอขมาให้จัดเตรียมอย่างไรบ้าง และต้องขอขมาที่ไหนตรงไหนได้บ้าง เวลาเท่าไหร่นะคะ การขอขมานั้นก็สามารถทำได้ตลอดวันจนก่อนถึงตะวันตกดิน เริ่มทำตั้งแต่เช้านะคะ ก็เตรียมของใส่จานหรือว่าใส่พานลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ แต่คลิปนี้ FC ท่านหนึ่งได้ไถ่ถามมาว่าอยากจะขอขมาเจ้าที่สักครั้งแต่ยังไม่มีศาลเจ้าที่นะคะ ได้ค่ะ FC ได้ไถ่ถามมาแล้วเดี๋ยวคิตตี้จัง Channel ก็จะบอกกล่าวเคล็ดลับและวิธีทำง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้จัดเตรียมของที่จะไปขอขมาแบบนี้ก่อนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้เราจุดธูป5 ดอกนะคะ ให้เรานำจานหรือพานขอขมาเดินมากลางแจ้งเลยนะคะ นอกชายคาบ้านเราเลยนะคะ ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทางทิศตะวันออกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำเพื่อขอขมาเจ้าที่โดยตรงเลยนะคะ ใช้ธูปจุด5 ดอก เหมือนกับการที่เราถวายอาหารหวานคาวนะคะ จุดธูป5 ดอกเลยนะคะ ให้เราตั้งนะโม3จบแบบนี้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ ได้ทำพิธีขอขมากรรมนี้ แก่เจ้าที่ เนื่องจากข้าพเจ้า อาจจะ ล่วงเกินด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ทั้งที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอให้ท่าน รับพานหรือจานขอขมากรรมนี้ด้วย จากข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อท่านรับจานหรือพานขอขมาแล้ว ขอให้ชีวิตข้าพเจ้ามีแต่สิ่งที่ดีๆ เอ่ยเลยนะคะ บอกกล่าวเลยนะคะ ว่ามีแต่สิ่งที่ดีๆ คำว่าดีๆนี่หมายถึงดีทุกอย่างเลยนะคะ มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ดวงการงานเปิด ดวงการเงินเปิด ดวงความรักเปิด ดวงชะตาชีวิต เปิด และขอให้เปิดช่องทางทำมาหากินให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้มีเงินไว้ปลดหนี้ปลดสิน มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ เพื่อที่จะได้สร้างกรรมดี สร้างบารมีต่อไปด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ปักลงดินไปกลางแจ้งแบบนี้เลยค่ะ ส่วน จานหรือพานขอขมานี้เมื่อธูปหมดนะคะ ให้เรา นำไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในบ้านเรานะคะ ในรั้วบ้านเราหรือหน้าบ้านเราก็ได้จะเป็นต้นขนุน ต้นคูนก็ยิ่งดีเลยนะคะ ถ้าไม่มี ก็ ให้เรา นำพานขอขมานี้ นำของที่อยู่ในจานนี้ไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีศาลเจ้าที่ แต่ถ้าใครมีศาลเจ้าที่อยากจะทำพิธีขอขมาแบบนี้ ให้ทำได้ที่หน้าศาลเจ้าที่เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ สักครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะ หากใครมีเวลาและโอกาส ทำบ่อยกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ